สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมไอทออโต้กันอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีรถนะฮะรถตู้เกียร์ออโต้นะฮะมานำเสนอนะครับ คุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ใครที่กำลังตามหา Commuter เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้นะครับผมห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะฮะรถสวยมากครับ ไมล์ก็ไม่เยอะนะ อยู่ที่ประมาณแสนกลางๆ เท่านั้นเองนะครับรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์จากป้ายแดงนะครับป้ายฟ้าแท้ๆ ไม่มีจดป้ายเหลืองนะครับผมสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นตัว 3.0 ดีเซล ปี 2018 ครับ เกียร์ออโต้ผมขายในราคาเพียง 899,000 บาทนะใครที่สนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมเกียร์ออโต้หายากมากๆ ป้ายทะเบียนฮอนกฮูกของสถานครับ 6207 กรุงเทพมหานคร มีเล่มตรวจสอบได้ครับ รถโครงสร้างเดิมประวัติศูนย์ warranty ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำครับ warranty หลังการขายให้อีก 1 ปีเต็มนะครับสำหรับคันนี้นะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมครับ เป็นตัวโฉมก่อนหน้ายาวนะ เป็นตัวหุ่นยนต์นั่นเองนะครับ ชุดโคมไฟหน้าเดิม แท้ศูนย์ทั้งสองฝั่งครับ เป็นแบบหลอดไส้ มีไฟเลี้ยวภายในตัวครับ ด้านล่างตกแต่งด้วยไฟตัดหมอก รถสีบรอนซ์เงินเดิมๆจากโรงงานครับ ไม่มีกระทบหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอน รถมือเดียวป้ายแดงคันนี้นะครับผมติดฟิล์มให้เรียบร้อยรอบตัวรถครับ ภาษีพรบก็ต่อให้ใหม่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน กระจกมองข้างครับ ปรับและพับไฟฟ้านะฮะสำหรับคันนี้นะครับผม ส่วนล้อและแม็กเนี่ยจะเป็นแม็กกระทะเป็นล้อกระทะให้นะครับ standard โรงงานเลยนะครับผมนะคันนี้ขอบ 15 นะครับผมมีฝาครอบให้ครบถ้วนสภาพสมบูรณ์ครับ ส่วนตัวยางเนี่ยเป็นยางปี 22 นะ ยางใหม่นะครับผมสัปดาห์ที่ 7 รหัสยาง 205/70 นะครับ R15 นั่นเองนะครับ ดอกยางก็พร้อมใช้งานวิ่งต่อเลยนะครับผมโครงสร้างก็เดิมๆเลยนะครับ ดูได้เลยตัวนงตัวน็อตนะครับคัสซีนะครับเม็ดอาร์ตเดิมครับซุ้มล้อเดิมนะครับ เบ้าโช้คของเดิมหมดนะฮะ warranty โครงสร้างครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับคันนี้เนี่ยทำเบาะให้เรียบร้อยนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนัง VIP 3 แถวหุ่นยนต์นะครับผมนี่เลยนะครับ เบาะหนังสีเทานะครับผมเกียร์ออโต้นะฮะตัวรถใช้งานได้ปกตินะครับผมรถเดิมๆประวัติศูนย์นะครับ เนื้อหอมมากคันนี้ผมบอกเลยว่าตัวรถเนื้อหอมมากครับโครงสร้างเดิมหมดนะครับโครงสร้างเดิมหมดทั้งคันนะครับ รับประกันโครงสร้างเลยนะใครที่สนใจ 0894807362 ครับโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะสำหรับคันนี้นะครับผม มาดูกันต่อครับในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับผมห้องผู้โดยสารเป็น 3 แถวนะครับนะ3แถวโอนได้ปกติเลยนะครับผมนะคันนี้นะครับก็ตัวรถเนี่ยเป็นเบาะหุ่นยนต์ครับ ปั้นเบาะมาให้เรียบร้อย 3 แถว 9 ที่นั่งนะครับ เบาะหนังสภาพสวยๆสมบูรณ์ไม่ฉีกขาดครับ นะสวยๆเลยนะครับ ตรงกลางก็มี ไอ้ตรงเขาเรียกว่าอะไรตรงนี้เขาจะเรียก ตรงนี้ก็ทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ ยังไม่ได้ปุหลังคานะ ยังเป็นสภาพเดิมๆ standard โรงงานอยู่นะครับ ยังไม่ได้ทำหลังคานะครับ ผมคันนี้ยังไม่มีเครื่องเสียงนะ ก็เป็น standard โรงงานเลย ได้แค่ตัวเบาะ V 3แถว 9 ที่นั่งนะครับ ผมตัวประตูก็เป็นประตูปกตินะครับ ไม่ใช่ประตูดูดนะ ดูได้เลยนะครับ โครงสร้างนะครับ สติกเกอร์ต่างๆนะครับเม็ดอาร์ตโรงงานอยู่ครบเลยนะครับ รับประกันรถสวยอย่างแน่นอนครับ ใครที่สนใจนะครับ 0894807362 ครับผมไอทออโต้นะ ใครที่กำลังตามหารถตู้ Commuter เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้ห้ามพลาดเลยนะครับ ผมรถหายากมากๆ และที่สำคัญคันนี้ได้เป็นรถปี 2018 แล้วนะครับ ไม่มีลากจดนะครับ คันนี้ผลิตปี 18.18 เลยนะครับ ตรงปีเลยนะครับผมด้านหลังฝาท้ายเดิมครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ผมไฟท้ายคู่เดิมจากโรงงาน เป็นแบบหลอดไส้นะครับ กระจกเดิมนะตาปั๊มเนี่ยของแท้ศูนย์โรงงานนะครับผม มาดูในส่วนของด้านหลังกันหน่อยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลย นะครับ พื้นเนี่ยก็ถือว่าสะอาดนะครับผม พื้นสะอาดนะครับนะโครงสร้างด้านหลังรอยเชื่อมรอยซีลนะครับรางน้ำเดิมนะครับเม็ดอาร์ตชัดเจน คมๆสวยๆแบบนี้ครับฝากระโปรงท้ายเดิมน็อตเดิมครับผม ทั้งสองฝั่งนะโครงสร้างเดิมหมดนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะ แต่ตรงกระจกนะครับ ฝาท้ายเดิมนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะใครที่หา Commuter นะครับเกียร์ออโต้นะครับ ผมมีเข้ามา1คันนะครับ ใครที่กำลังตามหาอยู่เนี่ยรีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะสำหรับ Commuter เครื่อง 3,000 ดีเซลนะครับผมเกียร์ออโต้รถหายากมากๆนะครับ สเปคนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับผมฝั่งคนขับ กระจกเป็นออโต้หมดนะครับผมมีระบบ central lock นะ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้านะครับ สตาร์ทเครื่องทีเดียวติดนะครับพวงมาลัยนะฮะเดิมโรงงานนะครับ เป็นพวงมาลัยหนังแอร์แบ็กคู่หน้า เลขไมล์149,843 โลนะครับ ไมล์แท้แน่นอนตรวจสอบได้เลยนะครับ ก็มีในส่วนของตัวเครื่องเล่นวิทยุติดรถมาให้นะครับ เกียร์ออโต้นะคันนี้ แอร์อนาล็อกปรับมือครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับ อันนี้บอสก็ได้ลองเอาไปขับ test drive นะครับ ที่อยุธยามาดูแล้วนะครับ พาน้องๆนะครับ ทีมงานไปเที่ยวกันมานะครับ ทางโค้งทางขึ้นของเดิมหมดนะครับสติกเกอร์ชัดๆแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับร่องรอยของการใช้งานของตัวรถนะครับ ไม่มีเก็บสีนะครับสำหรับคันนี้นะ ให้สีเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ผมเดี๋ยวมาดูโครงสร้าง ของด้านหน้านะครับ ว่าเป็นยังไงนะ มีร่องรอยของการชนหรือว่าพลิกคว่ำมาไหมนะครับผม มาดูฝาหน้ากันสักหน่อยนะครับ ของเดิมหมดนะครับ หม้อนงหม้อน้ำนะ ของเดิมหมดนะครับ นี่เลยนะครับ ลงหัวน็อตรอย QC ชัดเจนแบบนี้นะครับผม คานเดิมครับ ไม่มีแกะไม่มีถอดรอย QC ชัดเจน หัวน็อตเดิมครับ สวยๆเลยนะ ตัวรถนะครับผมหายากมากสำหรับ Commuter ปี 18 เกียร์ออโต้ใครหาอยู่ด่วนเลยนะครับ ไฟหน้าเดิมแท้ศูนย์นะ โครงสร้างครับ ซ้ายขวาเดิม รอยซีลด้านในเดิมนะครับผม แก้มนะครับน็อตเดิมไม่มีแกะครับผมฝากระโปรงเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะครับ สภาพฝากระโปรงก็สมบูรณ์แบบนี้เลย นะฮะสวยๆเดิมๆนะครับ ตาปั๊มโตโยต้าชัดๆแบบนี้นะครับ ด้านขวากันบ้างนะครับ เหมือนกันนะครับ ด้านดงด้านในโครงสร้างเดิมน็อตเดิมรอยซีลเดิมครับ สวยๆเดิมๆไฟคู่หน้าเดิมครับผมจากโรงงานนะ ใครสนใจทักมาด่วนเลยนะฮะดูคัสทรงคัสซี นะครับเลขตัวเครื่องตัวถังดูได้เลยนะครับ รถสวยมากครับ รถสวยมากสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ มาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับผม เพจเดิมโรงงานครับ ไม่มีชำรุดนะฮะสวยๆแบบนี้นะครับสะอาดสะอาดแบบนี้นะฮะรอยแต้มสีชัดเจนนะครับ แบตเตอรี่พร้อมใช้งานนะครับผม ห้องเครื่องก็เดิมๆเลยดูครับสะอาดมาก นะฮะ คันนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผมปรับสภาพแล้วนะครับผม นะ ตัวเครื่องครับน็อตเดิม รอยมาร์กรอยแต้มสีเดิมครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มหรือว่ารั่วซึม สำหรับ Commuter ปี 2018 นะเกียร์ออโต้ครับ ใครที่หาอยู่รีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้มาไวไปไวอย่างแน่นอนมาก่อนได้ก่อนนะครับ 3.0 ปี 2018 สำหรับ Commuter นะฮะ 899,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตั้งอยู่จอดอยู่นะครับธอร์ออโต้ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพครับ เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ ใครจะมาก็รีบมาดูรถด่วนเลยนะครับ โทรมาบอกผมก่อนก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 089 480 7362 นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ